มันเยอะ
โอเคค่ะคุณผู้ชมมาเจอกัน EP 2 นะคะ EP 2 นี่ป้าพรขอเป็นทุกตระกูลพวกบอนสีแล้วอาจจะมีอันอื่นผสมด้วยนิดๆหน่อยๆเริ่มต้นด้วยหมากผู้หมากเมียนะคะ หมากผู้มันมีชื่อไหม มันมีชื่อไหมตระกูลหมากผู้หมากเมียแต่ว่ามันจะมีชื่อแยกไหม
จะมีชื่อช็อกโกแลตแต่อันนี้เขาเรียกมากผู้มากเมียเฉยถ้าเกิดว่ามีใบสีน้ำตาลจะเรียกเป็นช็อกโกแลต
อ๋อ อ๋อ อันนี้หมากผู้หมากเมียอันนี้150 บาทนะคะ ส่วนกระถางเล็กนี่ล่ะถางเล็กตรงกลาง
เรื่องใหม่นะด่างค่ะ
อ๋อเอื้องหมายนาด่างต้นนี้เท่าไหร่คะ
190 บาท
190 บาทนะคะเอื้องหมายนาด่าง เอาอันข้างล่างก่อนเลยนะคะ นี่เป็นอะไรเนี่ยรับ โอ้ต้นเงินเต็มบ้านโหชื่อดีมาก <laughs> ชื่อดีมากเลยแล้วต้นข้างหลังล่ะ
ต้นข้างหลังค้าราชภัฏหรือค้าเงินสะพัดอะค่ะ
120บาท อันนี้เหมือนกันไหม
อันนี้คือเงินไหลมา
อ๋ออันนี้คือเงินไหลมาธรรมดา100 บาทนะคะ ต้นหลังนี่ล่ะคะลาย
ค้าราชภัฏนะคะ
อ๋อค่ะราชภัฏโอ เค มาไล่มาจากข้างล่างก่อนเลยนะเดี๋ยวมีข้างบนด้วย ข้างล่างนี้ตัวนี้จะเป็นวัวแดงวัวแดงต้นเล็ก100 บาทนะคะ ส่วนต้นใหญ่ก็มี200แล้วก็250นะคะ ก็ ส่วนต้นนี้เป็นแววมยุรา
คือตั้งคน
<laughs> แล้วก็อันนี้เป็นพวกกวนอิมเนาะ คล้านกยูง170นะคะคล้านกยูง ตัวนี้เป็นออมชมพูใช่ไหมคะ
ค่ะ
ออมชมพูอันนี้เป็น250 บาท โอ้ยกำลังน่ารักเลยกระถางก็สวย ที่จริงแล้วออมชมพูเนี่ยน่ารักมากเลยสีเขาน่ารักดีอ่ะ
ค่ะ
น่ารักดีสวย ตัวนี้จะเป็นอีเหนา อีเหนามี150 150นี่มีหลอดแล้วนะคะแล้วก็180 200ราคาจะแตกต่างกันไปนะคะ
อันนี้คือบาซิล
ตัวนี้อะไรอ่ะ
อันนี้
ออมมณี อ๋อตัวนี้ออมมณีนะคะ ถุงเงินถุงทอง220 250 200นะคะ ราคามีให้เลือกหลายราคา ตัวนี้เป็นอีเหนา แล้วก็เป็น หง ฮกหลง อ่ะแล้วคราวนี้ขึ้นมาเป็น ข้างบนบ้างนะคะ ข้างบนนี้เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์200 180นะคะ ราคาไม่แพงนะคะเพราะว่า ไม่ได้ตั้งร้านอยู่ในตลาดเนอะไม่เสียค่าเช่าพื้นที่ ขายอยู่กับบ้านเอง แล้วก็ฮกหลงอันนี้180เจ้ากรุงไกเซอร์180อันนี้เป็นเสือพรานนะคะ100ข้างหลังอะไรอ่ะ
1,100
อ๋อ1,100 <laughs> จะโกงไหมคะ
ข้างหลังเป็นกระเบนค่ะ
อ๋อ กระเบนเหรอ
ค่ะ
อ๋อใบมันสวยดีเนาะ
ค่ะเดี๋ยวมีต้นใหญ่ข้างในต้นโชว์
แปลกๆดี อ๋อเดี๋ยวมีต้นโชว์โอเคเดี๋ยวพาไปชมต้นโชว์ แล้วก็วัวแดง ทับทิมเม็ดเล็ก250 บาท นี่ ก็ พญาเสวต300พญาเสวตที่300นะคะ เลมอนลาย700ต้นนี้อะไรนะสาวน้อยปะแป้ง
น้อยป้าแป้ง
สาวน้อยปะแป้งนี่120 บาท แล้วก็ ข้างหลังอะไรแก้วสารพัดนึกมีราคาเท่าไหร่นะคะ
200ค่ะ
200แก้วสารพัดนึกโอ้200นี่พุ่มใหญ่แล้วนะ ใช้ได้เลยไม่แพงข้างหลังนี่เป็นพวกตระกูล
ตระกูล โอนิมา
อโกนิมาแล้วก็ราคาก็หลากหลายกันไป
ต้นใหญ่ถ้าเกิดต้นใหญ่ก็จะ
ประมาณ200 250 300นะคะคุณผู้ชมต้องมาเลือกเองเพราะว่ามันเยอะมาก คุณผู้ชมอ่ะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันข้างในมีอีกที่หนึ่งแล้วจะมีต้นใหญ่ๆกว่านี้ใช่ไหมข้างด้านไหนโอเค เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ EP 3นะคะคุณผู้ชม EP 2ก็ต้องจบคลิปไว้ก่อนเจอกันที่ EP 3นะคะ